สองสิ่งนะคะที่ทำให้ธุรกิจของคุณเงินหายไปในยุคนี้นะคนหลาย ๆ คนเนี่ยทำออนไลน์กันอย่างแน่นอนใช่ไหมคะแล้วเกิดอะไรขึ้นพอคุณออกมาไลฟ์สดออกมาทำวิดีโอออกไปใช่ไหมคะแล้วมีลูกค้าสนใจ inbox เข้ามาพนักงานขายในการปิดการขายค่ะ 1. ตอบช้า 2. ตอบห้วนครูเดียบอกเลยนะคะว่า 2 ข้อนี้มันทำให้เงินคุณหายไปค่ะครูเดียนะคะทำตอบ inbox ให้อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะมาเป็นแบบหลาย ๆ หมื่นข้อความเลยนะคะ สิ่งนี้ครูเดียมั่นใจเลยรู้เลยว่าเราจะต้องปิดการขายแบบไหนนะคะ วันนี้ก็ให้ไป 2 เทคนิคเลยนะคะ เทคนิคแรกคือคุณเนี่ยจะต้องตอบเลือกสินค้าที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะคะ แล้วคุณก็เสนอไปแค่ 1 หรือ 2 เท่านั้นนะคะ อย่าให้เขาเลือกเยอะเพราะว่าพอให้ตัวเลือกเยอะๆลูกค้าก็จะรู้สึกว่าตกลงจะเอาอะไรดี เริ่มตัดสินใจไม่ถูกละนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเขาแล้วก็เสนอเขาไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องรวดเร็วนะคะ บอกเลย inbox ถ้าเกิดคุณตอบช้านี่ลูกค้าเปลี่ยนใจเลยนะคะ ต้องปิดการขายทันที เพราะว่าอะไรเพราะลูกค้าตัดสินใจซื้อจากความอยากข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คืออารมณ์นะคะสิ่งสองสิ่งนี้มันเกิดขึ้นณขณะที่เขา inbox หาคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเลยเวลาไปแบบว่าข้ามวัน 24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยความอยากกับอารมณ์ที่ต้องการจะซื้อเนี่ยมันไม่มีแล้ว ฉะนั้นเพราะคุณจะปิดการขายไม่ได้นะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะ สิ่งที่ 2 เลยคือการ follow up จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาจะมีเรื่องจำกัดเรื่องของเวลานั่นก็คืออาจจะเป็นพนักงานประจำต้องรอเงินเดือนออกหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาสนใจ product สินค้าของคุณแล้วประเภทนี้แล้วนะคะ อยากซื้อและแต่รอแค่เงินออก เสร็จแล้วพอสิ้นเดือนปุ๊บคุณไม่ไปติดตามผล คุณไม่ไป follow up เขาไม่ได้ไปไลฟ์สดอีกรอบนึงหรือไม่ได้ไปตามติดตามเขานะคะ มีธุรกิจอีกแบบหนึ่งที่เขาขายสินค้าแบบเดียวกับคุณเลย แล้วเขาก็มาไลฟ์สดตอนเงินเดือนออก เกิดอะไรขึ้นเหมือนคุณไปทำการตลาดรอบแรกให้เขา ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะซื้อกับคนคนนั้นคนใหม่สองสิ่งนี้ถ้าคุณไม่รู้นะคุณไม่เข้าใจมันจะทำให้เงินในธุรกิจของคุณหายไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูเดียเนี่ยบอกเลยว่าชำนาญเชี่ยวชาญในการตอบ inbox ให้กับอาจารย์บัณฑิต แล้วก็เข้าใจในเรื่องการปิดการขายอย่างดีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองเอา2เทคนิคไปใช้ดูนะ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาจริง ๆ แบบลูกน้องไม่รู้จะ train ให้เขาพูดยังไง ให้เขาพูดแบบไม่ห้วนปิดการขายได้ วิเคราะห์ลูกค้าว่าคนนี้จะซื้อไม่ซื้ออะไรแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาเรียนกับครูเดียได้นะคะครูเดียจะมีเปิดเป็นแบบว่า private group นะคะ เจอตัวไม่เกิน 8 คนนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 29,900 นะคะ เฉพาะวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณ CF มาใต้วิดีโอนี้นะคะครูเดียจะให้ราคาอยู่ที่ 19,900 นะคะ คุณส่งทีมงานของคุณมาเรียนกับครูเดียนะคะครูจะสอนตั้งแต่การวิเคราะห์ลูกค้า การปิดการขาย จิตวิทยาในการปิดการขายนะคะ การดูว่าลูกค้าคนนี้ซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ หรือว่าปิดการขายยังไง แล้วก็พูดไม่ห้วน พูดแบบไหนนะคะ แล้วจะมีพวกระบบแชทบอทอะไรอย่างนี้มาเสริมให้ด้วยนะคะ และตัวคุณเองเจ้าของกิจการก็สามารถเข้ามาเรียนได้ครูเดียให้มีผู้ติดตามได้ 1 คนนะคะสำหรับใครที่มาไม่ได้อยากเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 สำหรับคลิปนี้เท่านั้นครูเดียให้อยู่ที่ 5,900 นะคะ แล้วก็ CF กันเข้ามาเดี๋ยวก็มาเจอกันในคอร์สนะคะ